ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้ ตาเอ๋
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
หน้าปกอะไรอยู่เนี่ย มันคือคนนอนแต่อยู่ในท่าเอียงหรือเป็นคนแอบหลังเสาแอบในหลืบหรือว่าอะไร เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในหลืบปะ เหมือนไอ้เกมเกมแรกๆเกมอะไรวะ Go Door Escape ที่แบบมีคนติดอยู่ในหลืบแล้วมีพระเจ้าลอยขึ้นมาได้ตรงนั้นปะ คล้ายๆกันปะ ช่างเถอะโอเคเอานะครับสวัสดีผมกาพวกผม newzkung กับเกม tumaru นะครับผม คล้ายๆอุมารุนะแต่มีตัวทีเพิ่มมาตัวหนึ่งครับผมตรงด้านหน้า เกมนี้ก็ Detarou Game อีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นอย่างไรก็มาลุยกันเลยด้วยกันนะครับผมไป โอเคเริ่มนั่นไง นั่นไงมาเริ่มก็โดนหนีบตั้งแต่แรกเลยพ่อหนุ่มคนงามพ่อหนุ่มแว่นคนนี้ติดอยู่ ในซอกหลืบตรงนี้ไม่ไปไหนไม่ไหวติงทั้ง ใดๆนะครับผมโอเคแล้วก็ต้องออกมาห่างๆเขาห่างตั้งแต่เซปชั่นนะผมห่างแบบค่อยๆห่างทีละก้าวทีละก้าวโอเคเขาอยู่ระหว่างซอกตึกไม่รู้ทำอะไรกันแน่นะครับผมด้านซ้ายมีบันไดตรงนี้มีรูปภาพโอเคตรงล่างไม่ได้นะขึ้นบนไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทางขวามีเหมือนเป็นวิวป่าอะไรอย่างนี้นะครับผมรูปภาพก่อนแล้วกันนะตรงนี้มีรูปภาพพระอาทิตย์มีตัว N เลขสองเลขหกเลขสามแล้วก็น่าจะเป็นเลขแปดปะขอจดตำแหน่งกับสีก่อนแล้วกันนะผมโอเคเลขสองก็คือสีเหลืองสามก็คือสีฟ้าหกก็คือสีแดงน่าจะแปดนะเพราะเลขหกอย่างที่เห็นว่าทางขวาหกไม่มีรูไงเพราะฉะนั้นแปดไม่มีรูก็น่าใช่ก็คือเลขแปดสีเขียวนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งคร่าวๆขึ้นลงซ้ายขวานิดหน่อยแล้วกันนะก็มีตัว N อยู่ตรงพระอาทิตย์สีส้มนะครับผมแล้วก็คือผมพอจับหลักได้แล้วแหละ <laughs> ที่เล่นมาพักใหญ่ๆนะครับผมพอเดาเกมได้อยู่นะโอเคฝั่งนี้มีประตูทองอันนึงแล้วก็อะไรวะ มีเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งไม่กล้าไปดูเลยฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้มีวิวของป่าไม้ข้างนอกกับโต๊ะตัวนึงตั้งอยู่นะครับผมแล้วก็ ไอ้ตู้นะ อ่าดูที่ฝั่งนี้มีอะไรมีม้าหนึ่งตัวนะสวัสดีมีม้าเต้นรำนะครับผมเดี๋ยวนะตรงนี้โอเคซูมเป็นจุดๆได้นะครับผมมีตู้เปิดได้แต่ไม่มีอะไรบนชั้นนี้นะครับผมมีสามชั้นนะจำไว้ก่อนตู้ฝั่งนี้มี ฮะ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอันนี้คือ <laughs> เหมือนไขควงยักษ์นะครับผมมีชายที่แบบมีมือเป็นไขควงยักษ์อันนึง พ่อหนุ่มคนอุ้ย ได้เป็นคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ยแก อะไรวะเนี่ยคุณพระ อืมอย่างเท่เลย เจ้าหนุ่มมือไขควงครับผมโอเคโดมา ทั้งคนเลยมาช่วยไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคเจ้าหนุ่มมือไขควงฉันเลือกนายไขซะไขไขยังไงวะต้องกดอะไรกดนี่เหรอแล้วก็กดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไขยังไง ฉันเลือกนายไขสิไขนั่นแหละอีหูโอ้โหดูท่าหมุนของเขาสิครับ หมุนสิครับหมุนสิครับหมุนสิครับไอ้นี่มัน ช่างแข็งแกร่งเหลือเกินข้าหมุนมันไม่ได้เพราะอะไรกันแน่นะพลังของมันช่าง โอ้โหคุณพระช่วยเสริมพลังเข้าไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูเซตะ คือหมุนไม่ไม่ได้เหรอ คือหมุนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไม่ได้ เพื่อโอเคข้างบนมีฟันนะครับผมมีกับ กระดาษไว้แผ่นหนึ่งกับปุ่มสามปุ่มนะครับผม ยังไม่รู้ว่าทำอะไรกันแน่นะ เจ้าหนุ่มไก่ควงนี่ก็คือกันแน่เนี่ยข้างล่างมีตู้มีรหัสล็อกสี่รหัสกลมๆนะครับผมก็คือหนึ่งถึงเก้าใช่ไหมโอเคก็ไว้ก่อนยังไม่รู้รหัสอยู่ดีนะตู้บนไม่มีอะไรตู้ล่างไม่มีอะไรนะครับผมตู้ตรงนี้มี ขาวๆมี น้ำเงินน้ำเงินกลมๆคุงอยู่นะ กุญแจเดี๋ยวเดี๋ยว เอากุญแจมากดค้างแล้วได้กุญแจเดี๋ยว ต้องต้องหาวิธีมากดกดตรงหัวมันอะเออเออเออเพราะฉะนั้นยังไม่ได้นะครับผม ของเยอะนะด่านนี้ต้องจำให้ได้ว่ามีอะไรบ้างโอเคแล้วมา โอเคม้าไม่มีอะไร <laughs> ม้าไม่มีอะไรดีมากโอเคงั้นฝั่งนี้ประตูนี้นะเปิดไม่ได้นะครับผมตามหลักการแล้วมันประตูทางออกอะไรอย่างนี้นะประตูนี้ก็อุ้ย อะไรเนี่ยมีก้อนบางอย่างครับผมมันจะเป็นก้อนนี้ไว้กดไอ้เมื่อกี้นี้แน่ๆนะผมว่า แล้วก็อีกแล้วเหรอปุ่มแดงปุ่มระเบิดแน่ๆเลยอ่ะตรงนี้มี ดิวโดนี่นะ ตุ๊กตาโคเคชิ รู้ชะตากรรมในแถวนี้ต้องมี ending แน่ๆ สีหน้าของเขาช่างนิ่งเฉยไร้อารมณ์นะครับผมปุ่มอีกแล้วเหรอเดี๋ยวปุ่มมันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาสองปุ่มนะครับผมน่าจะปุ่มเดียวกันแหละผมว่า โอเคอ๋อก็คือมันแถบๆนี้ก็คือเป็นการกดเพื่อเอาปุ่มนะครับผมส่วนหน้าจอคือกดเพื่อดูโคเคชินะครับผม ประตูนี้ก็ประตูที่ที่ไม่ใช่ที่เรามาแพน แพนด้าแพนด้ามาซะด้วยสิเอาไงดีเราเชื่อว่ามันได้ ending แน่ๆนะเพราะฉะนั้น save ไปก่อนนะครับผมโอเคตรงนี้มีสัญลักษณ์รูปฟันนะ ฟันเหรอ ฟันข้างนอกเหรอมีนะมีหกซี่บนหกซี่ล่างแล้วก็ขีดบนขีดล่าง อันนี้ไม่รู้ว่าทำไงนะยังไม่รู้นะผม เป็นแสดงรูปภาพหรอวะตรงนี้แพนด้าให้เลือกดึงสี่จุดซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสี่จุดนี้เดี๋ยวมีหัน แพนด้ายักพยักหน้าด้วยนะอันนี้อันนี้แหละใช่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 อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อ่าอันนี้มองอันนี้แทนโอเคอันนี้ก็ไม่ใช่ดึงสิดึงปิ้ว ก็ไม่ใช่จริงด้วย บอกแล้วไม่เชื่อ Love you จุบุจุบุ แล้วถ้าเชื่อล่ะ ถ้าเชื่อล่ะอ่ะเชื่อนะเชื่ออึ๊บ กูว่าแล้ว <laughs> ไม่ต่างกันแล้วผมก็เชื่อว่าอีกสองปุ่มก็เช่นกันแต่ผมจะแสดงให้ดูให้แน่ใจเผื่อเจออะไรซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีทางอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผิดคาด ผิดคาด ลาก่อนเจ้าเจ้าแพนด้า <laughs> ผิดคาดโอเคเราได้เจออะไรใหม่ๆแล้วครับผม เราได้แค่แก้แค้นแพนด้าสำเร็จแล้ว เลิศโอเคเอาก้อนหินมันได้ขึ้นได้ปะขอขึ้นก่อนนะอุ้ย อะไรเนี่ยมีมีเด็กหนุ่มหัวแดงๆสี่คน หน้าตาเหมือน ดิวโดนั่นเลย ก็เอ่อ ทำท่าได้โอเคมันจะมีท่านะยินตรงกางมือสองข้างออกมามือปิดตาที่หน้าชูแขนขึ้นขึ้นเหนือหัวแต่ว่าพอดีมันหัวใหญ่เกินไปหรือแขนเล็กไม่แน่ใจนะก็เลยได้แค่นี้โอเคมีชูด้านซ้ายด้านขวาอ่ะฮะ น่าจะให้เราตั้งท่าบางอย่างนะครับผมไม่ไม่รู้ตั้งท่าอะไรยังไงไว้ก่อนแล้วกันนะปล่อยเขาไปนะครับผมตรงนี้มี ตัวไรอ่ะ ตัวไรอ่ะ กระต่ายอ่ะแมวอ่ะ น้องไม้ไม่ หน้าตาแบบ อ่าข้าหิวข้าหิวข้ากระหายข้าหื่นกามข้าข้าอยากกินข้าอยากกินกินกินแครอทพอพอเถอะ โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยอี โอเคได้กุญแจสีน้ำตาลน้ำตาลทองทองนะครับผม ไอ้ตาแบบนี้มีลิ้นชักน่าจะไว้ตั้งพระอะไรอย่างงี้ปะตั้งสักอย่างหนึ่งแหละนะผมว่า ก็โอ้มีชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองทางนี้คิ้วเข้มมากนะคุณชายคิ้วเข้ม ต้องการอันนี้ไหม ต้องการนี่ไหมทับหัวจะได้ทรงผมเรียบแปร่เหมือนกันโอเคตรงนี้มีปุ่มหนึ่งปุ่ม South East West North เหนือใต้ออกตกแล้วก็ พระอาทิตย์เหรอเนี่ยพระอาทิตย์คือไอ้นั่นปะเลขอะ ไอ้ที่เป็นเลขที่ผมจดมา ว่าสองสามหกแปด อันนี้เป็นรูปเหมือนรูปพายนะครับผมพระอาทิตย์อยู่ที่ฝั่งนี้ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะเหนือใต้ออกตกใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่นะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างจุดนั้นหรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนอื่นผมว่าผมจัดการกับ ไอ้ใต้ตู้นี้ก่อนดีกว่าตรงเนี้ยอึ๊บโอเคเอาหินมาทับเรียบร้อยได้กุญแจนะครับผมสองดอกกันนะครับตอนนี้ ประเด็นก็คือว่าสองดอกนี้จะไขอะไรได้บ้างหรือเปล่า ขอดูรูปอีกทีนึงแล้วกันนะรูปที่มีตัวเลขอะ พระอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่น็อตเนี่ยนี่นี่เอ็นที่คือเหนืออยู่ตรงนี้ขึ้นฝั่งนี้เหนือใต้ออกตกประเด็นคือ แล้วไงต่อ <laughs> ประเด็นคือเรารู้แล้วมันจะมันจะเอียงพระอาทิตย์ฝั่งนี้ไงตามแล้วมันจะเป็นตีลังกาคือแบบตรงนี้เป็นทางด้านซ้ายนะผมแล้วก็จะเอียงเป็นอันนี้ด้านบนซึ่งก็ไม่รู้อยู่ดีว่าต้องใส่รหัสอะไรยังไงดีๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ข้ามก่อนแล้วกันนะเราหาห้องที่ใช้กุญแจไขได้ อ่ะไข ไม่ได้ไขไม่ได้ ปุ่มนี้ผมว่าน่าจะ ending อีกอันหนึ่งนะแต่ลองกดก็ได้อ่ะ ไขอันนี้ได้โอเคปึ๊บ จงออกไปดิวโดฉันเลือกได้ สู่อิสรภาพภายนอก โอเคได้รหัสเฉย รหัสเฉยสามสามหกหกสองแปดสองนะครับผมมีตัวเลขพยาบาลด้วยนะสามสามหกหกสองแปดสองอันนี้ทำถูกปะ ทำถูกใช่ปะ ตาม story ต้องมีอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ปะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อันนี้ก็รูปฟันนะผม เนี่ยรูปฟันอันนี้มีห้าแท่งสี่เส้นเกี่ยวปะ เดี๋ยวนะ รูปฟันขอดูอีกทีนะรูปฟันคืออันนี้ ปุ่มมันมีสามปุ่ม รูปฟันเหรอ ไม่เข้าใจ อันนี้ขายได้ปะจุดเนี้ย ไม่ได้ได้นะ มันนี่ไม่เข้าใจจริงนะครับผม อันนี้ก็ ไม่ต้องขายไม่ต้องขายขายไม่ได้อยู่แล้ว เอตู้นี้ก็ไม่มีอะไรใช่ปะ สามชั้นเหรอ ไม่รู้แฮะ ฝั่งนี้ก็สี่ไม่น่าเกี่ยวปะ ชายคนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวผมต้องเก็บสถานีได้อะเหนือทางนี้ใช่ไหมแล้วมีสองสามหกแปดจะเอียงเอียงบนบน ไปเหรอเดี๋ยวนะขออนุญาตกลับไปดูห้องเมื่อกี้นี่ใหม่สิ ตรงรูปนี้เหนือใต้ออกตกนี่ไงมันคือพระอาทิตย์ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเอียงหัวไปฝั่งนี้เพื่อดูทางเหนือคือฝั่งนี้เหนือ ไม่รู้อยู่ดีว่ะ อืมแต่ไงตัวเลขสี่สี่ตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้นี่แหละผมว่าไอ้ แผงอันเนี้ยอันเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือเดี๋ยวนะ สีป่ะเดี๋ยวนะเห็นสีป่ะครับตอนที่ผมกดสีเขียว เขียวคือแปด เฮ้ยง่ายๆแค่นี้เองเหรอวะผมไม่สังเกตสีอ่ะ โห อันนี้สีแดงหก อันต่อไปเอ่อนี้สีเหลืองสีเหลืองสองอันนี้สีสีน้ำเงินสาม ง่ายๆแค่นี้เองเหรอ โธ่อันนี้เหรอแท่งสีฟ้า เหมือนฟลูออเรสเซนต์อะไรอย่างงี้ปะแท่งแบบไฟในที่มืดอ่ะ เอ ไฟในที่มืดเหรอ เดี๋ยวนะ ไฟในที่มืดบนชั้นวางเหรอ ไม่ใช่ชั้นวางนี่มันไม่มีให้กดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าห้องฟันห้องฟันเออนี่ไง โอเคเราแสงฉายไปจะมีวงกลมขึ้นมาอย่างนี้ โอเคกดตามลำดับนี้ปะกลางกลางขวาซ้ายซ้ายกลางซ้าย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  เดี๋ยวนะกลางกลางขวาซ้ายซ้ายกลางซ้ายกระดาษ อ๋อกลับด้านนะกระดาษมันอยู่ฝั่งบนเพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อขวากลางขวาขวาซ้ายกลางกลางปะเพราะต้องกลับด้านใช่ปะวะ เอาใหม่นะ กลางกลางขวากลางกลางซ้ายกลางกลาง กลางขวากลางกลางซ้ายกลางกลาง กลางขวากลางกลางซ้ายกลางกลาง หืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ขวากลางขวาขวาซ้ายกลางกลางผมพูดผิด ขวากลางขวาขวาซ้ายกลางกลางขวากลางขวาขวาซ้ายกลางกลาง ขวากลางขวาขวาซ้ายกลางกลางได้แล้ว โอ้รอบรอบสองจริงผมคิดถูกแล้วแต่ผมอ่านผิด โอเคได้อะไรวะเนี่ยขีดขีดนะผมแล้วมีรูป เหมือนกระทะ ฮะกลับด้านได้ปะเนี่ย เอ๊เดี๋ยวนะ แบ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ เดี๋ยวนะ
Non più tra i farfalloni amoroso.
โอเคผมผมก็ไม่รู้จะแก้ไงดีผมเลยไปดู walkthrough มานะครับปรากฏว่าที่ผมต้องทำก็คือ ผมต้องเอาเจ้าเนี้ยไว้ตรงเนี้ย <laughs> เพราะอะไรไม่เข้าใจอันจู่มีไขควงมาเฉย คืออะไรวะ ทำไมทำไมต้องต้องต้องมาอยู่ตรงนี้วะทำอะไรวะ แล้วจู่ๆมีไขควงงอกมานี่คืออะไรไม่เข้าใจ What เหตุผลเนยคืออะไรไม่เข้าใจโอเคไขได้แล้วนะได้อะไรเนี่ย สับสวิตช์เหรอ เสร็จแล้วโอเคเปิดตู้ได้ของนี้ก็เอากุญแจตรงนี้มาไขเหรอ แค่นั้นเลยเหรอ มันดูง่ายไปแปลกๆนะไขโอเคได้ยังลบเหรอยังลบ ยังลบลบอันนี้เหรอปะ ใช่ปะเดี๋ยวนะกดอันนี้เสร็จแล้วลบอุ๊ยโอเคใช่ อะไรวะน่ะ ขีดนี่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 ฮะ หืม รหัสเปลี่ยนไปนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรอยู่ดีปะ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมือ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 ใช่ใช่เป็นมือชูนี้อันนี้เป็นเหมือนกลางใช่ไหมอันนี้ชูขึ้นอันนี้คือชูลงโอเคมืออันนี้เป็นเป็นนี่ไงตัวไอเด็กดอกนั้นปะ ไอข้างบนอ่ะเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่มันคือสัญลักษณ์ เนี่ยตามมือแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นหมวกมันแหละมั้ยผมว่า โอเคอันแรกคือชูซ้าย ยังไงอะ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อกลับด้านกลับด้านกลับด้านมันต้องชูนี้ขึ้นอันนี้ชูขึ้นโอเคกลับด้านกลับด้าน เพราะนั้นอันนี้ต้องเป็นอันแรกชูขึ้นอ๋อโอเคโอเคก็ว่าอยู่มันจะชูลงมันต้องชูลงครับผมตรงข้ามกันอันนี้กลับด้านก็จะเป็นชูมือซ้ายลง ก็จะเป็นอย่างนี้เออเสร็จแล้วนี่คือกลางอ๋อใช่โอเค มันชี้ไปไหนอุ๊ย โอ้โหบรรลุภาพของ เด็กดอกครับผมสุดยอดไปเลยอ่ะพวกนายแค่ชี้เท่านั้นเองวันวันชี้แมน วันชี้แมนก็ทำให้เขากระจุยกระจายไปได้แล้วก็ได้ <laughs> ได้นี่เฉยเป็น South East West North ใช่ไหมเป็นเหนือใต้ออกตกโอเคจบไปก่อนนะก็คือ South North West แล้วก็ North East ก็คือเหนือออกเฉียงเหนือแล้วก็ West South น่าจะเป็นไอ้ปุ่มที่ให้กดตรงนั้นนะ ตรง ไอเนี้ยด้านเนี้ยเออนี่แหละใช่ใช่เหนือคือทางนี้เพราะฉะนั้นเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอันแรกคือ South ตรงข้ามกันคือนี้ South เสร็จแล้ว North West ก็คือฝั่งนี้ แล้วก็ต่อไป North East ก็คือ North อยู่นี่ East อยู่นี่ North East ก็คือตรงนี้ เวทนี้เซานี้เรียบร้อยกุญแจทองคำครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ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  อันนี้คือเท่ากับบวก โอเคโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจำก่อนนะมันน่าเกี่ยวกับตัวตัวเอรหัสนั่นน่ะที่อยู่ใน ที่เราไขปล่อยไอ้ดิวโดออกไปอ่ะ ที่มันมีตัวเลขชุดใหญ่ๆอยู่อ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดออกนี้คือเป็น ending ธรรมดานะผมแต่ผมจะออกกันแล้วกันนะเพราะผมยังไม่รู้ว่าจะแก้รหัสนี้ยังไง โอเคเพราะยังไงของผมก็ครบแล้ว โอเคเสร็จแล้วขออนุญาตออกก่อนนะจะได้เก็บ ending นะครับผม จะออกประตูทองคำนี่แหละถูกแล้วใช่ปะเรียบร้อย โอเคยังมีทางอีกตรงนี้มีนี่ไงสัญลักษณ์รูปนี้อ๋อโอเคต้องใส่ตรงนี้ได้ก่อน เหลืองโอเคสีสีสีเหมือนเดิม <laughs> โอเคสรุปคือยังออกไม่ได้ตรงนี้มันจะมีทางตรงนี้นะ โอเค แก้ปริศนา ไอตัวสัญลักษณ์รูปบวกก่อนนะขอไปที่ห้องนี้ก่อนโอเคสามสามหกสองแปดสอง แล้วก็มีพูดถึงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีสี่อันวงกลมสี่อันแล้วก็ขีดหนึ่งขีดพร้อมกับน่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้สี่สีนี้ด้วย ก็คือเขียวเหลืองน้ำเงินแดงอะนะโอเคผมว่าผมไม่ได้คิดเองนะครับผมผมรู้สึกว่าอันเนี้ยสัญลักษณ์อันเนี้ยมันเหมือนกับ ไอ้ข้างบนข้างบนข้างบน ตรงนี้ เนี่ยมันคืออันเดียวกันใช่ปะ เท่ากับบวกอ่ะ นั่นแสดงว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับไอ้แท่นนี้อีกทีหนึ่งนะผมเปลี่ยนรหัสใหม่อะไรเงี้ยสามสามหกหกสองแปดอ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้ว สี่ตัวเลขไงโอเคสามก็คืออะไรนะสามคือน้ำเงิน ก็คือโอเคน้ำเงินน้ำเงินเสร็จแล้วหกก็คืออ่าแดง แดงน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงสองคือเหลืองแปดคือน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงเหลืองเขียวเหลือง อ๋อ ประเด็นคือไหนคือสีอะไรอันนี้เหลืองเดี๋ยวนะ ขอขอจดกดให้ทบทุกสีให้จำได้ก่อนนะเขียวอยู่ฝั่งนี้แล้วก็แดงข้างล่างนะน้ำเงินบนเท่าที่จำได้ โอเคใช่โอเคตามตามที่ผมจดมานะผมน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงเหลืองเขียวเหลืองโอเคเรียบร้อยในที่สุดก็ออกสู่อิสรภาพภายนอกได้ครับผมโดยที่แพนด้าติดไว้เฮ้ยจบปั๊ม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 ไม่ปั๊มว่ะคุณ ห้ามแพนด้าเหรอห้ามแพนด้าขึ้นทะลุกำแพงเหรอวะ โอเคครับผมตอนนี้ได้กุญแจทองมาแล้วนะครับแล้วก็เราปล่อยให้มัน <laughs> ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่นั้นต่อไปไม่ทำร้ายมันนะครับผม โอเคเสร็จแล้วมาไขปริศนานี้อีกรอบนึงยังไงนะ น้ำเงินน้ำเงินแล้วก็แดงแดง เหลืองเขียวเหลืองเรียบร้อยออกรอบนี้น่าจะได้นะครับผม มา แล้วทำไงวะเดี๋ยวนะเราปล่อยแพนด้าไปก็ไม่รอดเราปล่อยไม่ปล่อย แล้วทำไงวะเดี๋ยวนะเราพลาดอะไรไปอ่ะ โอเคครับผมผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วมันบอกให้เราดึงดึงอันนี้ด้วย ดึงกันนะ เมื่อกี้เสียงมัน <laughs> โอ้ what the ต้องดึงด้วยเหรอ ต้องดึงอันนี้ถูกต้องครับผมดึงอันที่แบบไม่ทำร้ายมันแล้วก็ไม่ทำให้เราตาย แล้วก็จะผ่านเกมนี้ครับผม ไปหมดแล้วสมองสมอง โอเคผมก็คุณก็ติดตามชมเกม tumaru นะครับผม โอเคพอเถอะครับ see next time นะครับไปแล้วบ๊ายบาย
Non più udrai farfallon amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.